อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเจ้า Toyota Yaris New 1.2 โฉม Hammerhead คันนี้ราคา 479,000 ที่สำคัญเลขไมล์ 7,000 โล สภาพรถสวยใหม่พร้อมตั้งขายมากๆเลย ผ่อน rate อยู่เพียงประมาณ 8,000 เท่านั้น ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้รุ่นนี้เป็นเจ้าของสามารถติดตามชมได้เลย ให้จบคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นะคะหนูเล็กนะ เจอกับหนูเล็กนะคะ ต้องเจอกับรถเข้าใหม่อีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตตัวรถเข้าใหม่กัน เป็นรถที่ใช้งานง่าย ๆ ขับคล่องๆนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สำคัญผ่อนเบาผ่อนสบายด้วย และได้เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยนะ รินพันนิดนึงนะ <laughs> มาเดี๋ยวให้มาดูตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเจ้า Toyota Yaris นะ ได้เป็นตัว New นะคะ 1.2 ปี 2023 ค่ะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะ ได้เป็นโฉมหน้า Hammerhead หรือว่าเขาเรียกกันว่าฉลามหัวค้อนนั่นเองนะคะ สีเทาดำดูแลรักษาง่ายมากๆเลย ที่สำคัญตัวรถคันนี้เลขไมล์เพียง 7,000 โลเท่านั้น ใช้งานน้อยมากค่ะ warranty ศูนย์ยังเหลือเฟือเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพรถแรกเข้า อันนี้เรามีการล้างมาแล้วบ้างบางส่วนนะคะลูกค้าขาแต่ส่วนอื่นยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหน้าเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย จากโฉมเดิมเนี่ยไฟหน้าเขาเป็น LED นะคะ แต่ตัวนี้ได้โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime วิ่งมาด้านล่างไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในชุดโคมเดียวกัน โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวเลย สภาพสวยใหม่ ดีไซน์ใหม่ทันสมัยล้ำสมัยมากขึ้น เลขทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะ หน้า 5 หลัง 5 แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กจะได้เป็นสี two-tone นะคะ ตัวแม็กเนี่ยสภาพสวยกริบเลยนะ ไม่มีกินขอบไม่มีปีนฟุตบาท สัปดาห์ยางสัปดาห์ที่ 39 ปี 2023 ยางถือว่ายังใหม่ใช้งานได้อีกอย่าง แล้วแม็กตัวนี้นะคะขอบ 15 นะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ ซุ้มล้อเดิมสวยงามรถใช้งานน้อยจริง ๆ พี่ๆขารับประกันไม่ใช่รถไปชนหนักมาแล้วเอาเข้ามาขายนะพี่ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะในไฟเลี้ยวนี่ติดอยู่ข้างแก้มแบบนี้เลย พร้อมกับมือเปิดไม่ใช่มือเปิดค่ะ กระจกมองข้างนะคะตัวกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคันนี้ แล้วก็มือเปิดเช่นกันสีเดียวกันกับตัวรถ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะ ฟิล์มใหม่ไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแผงประตูเดิมค่ะ ตรงนี้เขาตกแต่งเป็น soft touch นิ่มๆนะคะ มือเปิดเป็นสีเงิน แผงประตูค่ะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพเดิมสวยเนียนบางมากๆ สีเดิมเนียนบางสุดๆไปเลยค่ะคันนี้นะคะเสาบีนะคะเสาบีเช่นกันค่ะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวเพจตรงนี้นะปี 2023 ตรงกับโมเดลที่ผลิตเขาเลยแต่เขาจดปี 2024 เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตรงฝั่งซ้ายด้านฝั่งผู้โดยสารกันบ้างเช่นกันเลยค่ะหัวน็อตเดิมนะคะสีเดิมเหลี่ยมคมชัดมากๆเลยสภาพสวยแบบนี้รับประกันค่ะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าเข้ามาดูรถเองอาจจะไม่ได้มาดูหัวน็อตอะไรกันขนาดนี้เนาะตัวยางก็เป็นตัวยางเดิมทั้ง4เส้นนะคะพี่ๆขาล้อแม็กตัวยางเดิมหมดเลยนะคะในส่วนของด้านหลังค่ะไฟท้าย LED ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยมากไล่ฟ้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยสปอยเลอร์และเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยช่องเก็บสัมภาระของเขานะโอ้ยใหญ่พอสมควรเลยนะคะมีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มีอุปกรณ์ค่ะในเรื่องของการซ่อมยางอะไหล่มาให้ค่ะจะเป็นน้ำยาเติมได้ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะคะเติมครั้งหนึ่งวิ่งไปได้ประมาณ 50-60 กิโลเลยทีเดียวนะมันใช้ง่ายเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่ไม่ค่อยถนัดในการเปลี่ยนล้อในเรื่องของตัวโครงสร้างรถกันนะคะไล่ตรงนี้เลยโครงสร้างรถหัวน็อตฝาท้ายเดิมหัวน็อตไม่มีหมุนไม่มีรอยขยับไม่มีสนิมเม็ดอาร์คเห็นกันเช็ดๆแบบนี้สีเดิมเนียนมากๆเลยโคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ค่ะด้านล่างไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะโคมไฟเดิมเคาน์เตอร์ของเขาแบบนี้เลยฝาท้ายเดิมนะคะสภาพตัวฝาท้ายไม่มีรอยบิดเบี้ยวค่ะเม็ดอาร์คเห็นกันชัดๆนะคะคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตัวรุ่นนี้เพราะว่าเป็นปีค่อนข้างที่จะใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้ว2จุดนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวด้านล่างตกแต่งเป็นลาย Kevlar เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถเพิ่มขึ้นคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเดี๋ยวเราให้ดูในเรื่องของเบาะนั่งนะคะฝั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะสำหรับเบาะผู้โดยสารคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะด้านหลังสภาพเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดไม่มีคราบฝังลึกหัวหมอนมีให้3ตำแหน่งค่ะตัวรถโครงสร้างรถสภาพสวยเดิมนะคะแผงประตูไม่มีริ้วรอยหรือจะเป็นในเรื่องของตัวหัวน็อตค่ะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะคันนี้หนูเล็กบอกเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะมาแบบสวยๆเดิมๆแบบนี้คัดรถเกรด A มาให้แล้วนะคะน้องๆป้ายแดงกันเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชั่นอะไรมากมายคันนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะในเรื่องของภายในนะคะฝั่ง คนขับกันบ้างค่ะ แผงประตูฝั่งคนขับกระจกปรับไฟฟ้าฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถปรับหูช้างตรงนี้ได้เลย แต่ว่าคันนี้ตัวกระจกจะไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขา เข้ามาข้างในปุ๊บตัวเบาะปรับเลื่อนเอง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สองฝั่ง เดี๋ยวหนูเล็กลองสตาร์ทรถให้ชมเลขไมล์กุญแจเป็นแบบไขแบบนี้ อ่ะเลขไมล์ของเขาเนี่ยข้อดีคันนี้นะ ข้อที่ 1 ได้รถปีใหม่ ได้รถไมล์น้อยไมล์อยู่ที่ 7,423 กิโลไมล์น้อยมากๆเลย แล้วสภาพโครงสร้างเดิมเหมือนออกมาจากป้ายแดง หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีกล้องถอยให้ สามารถเชื่อมต่อนะคะ USB Bluetooth นะ เปิดวิทยุนะ สามารถเชื่อมต่อได้ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็เป็นแอร์แบบหมุนเนาะ แล้วก็ตัวเกียร์ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดค่ะ ในส่วนของคอนโซลรถก็จะมีลิ้นชักให้ เขาจะคุมโทนสีดำนะพี่ๆค่ะ อุ๊ยขออภัยค่ะ คุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นเบาะผ้าเวลานั่งไปก็จะรู้สึกว่านุ่มๆเลย แล้วเบาะไม่มีฉีกไม่มีชำรุดฉีกขาดใด ๆนะคะ ม่านบังแดดเขาก็ไม่ได้มีกระจกมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวฟังก์ชันของรถเท่าไหร่กะว่าเอาไว้ใช้งานนานๆ ยาวๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลย เดี๋ยวหนูเล็กเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน สำหรับตัวเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี เป็นเครื่องดูโอนะ เป็นเครื่อง VVTiE แบบนี้เลย สภาพเครื่องสวยใหม่ อันนี้ยังไม่ได้สปานะ อาจจะมีคราบฝุ่นบ้างเล็กน้อย แต่ตัวรถก่อนปล่อยให้เรามีการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองแอร์ เปลี่ยนไส้กรองตอนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย เช็คแบตเตอรี่ค่ะ ถ้าแบตเตอรี่ถึงรอบต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้พี่แน่นอนนะคะ ให้ดูรวมๆสภาพโครงสร้างรถสภาพโครงสร้างสวยเดิมแบบนี้ จุด QC ต่างๆ ยังอยู่ครบชัดเจนนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวโครงสร้างด้านขวามือ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ ไม่มีรอยขยับเลยนะ สภาพเดิมแบบนี้ ตัวเบ้าโช้คไม่มีสนิมค่ะโคมไฟไม่มีรอยแตกหักคานหน้านะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ไม่เคยชนหนักจากด้านหน้ามาอย่างแน่นอน ขาโคมไฟซ้ายไม่มีรอยแตกค่ะคานหน้าเดิมแบบนี้นะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนค่ะนะหรือจะเบ้าโช้คนี้ก็ยังสวยเดิมอยู่ หัวน็อตค่ะ ฝากระโปรงหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้เลยนะ ที่เป็นตัวแท้เดิมของเขานะคะ ในเรื่องของรูนะคะ รูตรงนี้ก็ยังกลมๆชัดๆเหมือนเดิม ไม่มีสีมาโป๊มาปิดแต่ใดทั้งสิ้น หัวน็อตฝั่งนี้ค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพนี้ใช้ได้แน่นอน ประหยัดน้ำมันได้ถึง 20 กว่ากิโลลิตรค่ะ เติมน้ำมันได้ โอ้โห เยอะเลยนะโซฮอ 9195 E85 E20 เติมได้หมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ที่สำคัญตัวรถค่ะ ย้ำอีกครั้งเป็นรถที่ปีใหม่มากๆเลย ปี 2023 จดทะเบียนปี 24 เลขไมล์ 7,000 กว่าโลใช้งานน้อยมากนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถสวยๆ รถน้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชัน เป็นรถใช้งานจริงๆนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะว่าสนใจเป็นคันนี้ แล้วแจ้งว่าดูคลิปหนูเล็กมานะคะ ของแถมหนูเล็กจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ